ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้ฝากเงินเผื่อเรียกพิเศษนะครับ สี่ เดือน อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝาก หนึ่งแสน บาทนะครับจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็บุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่ายด้วยนะครับดอกเบี้ยนะไม่หักภาษีณที่จ่ายเพราะฉะนั้นใครสนใจฝากนะครับก็เรามาดูกันนะครับแคมเปญดีๆขนาดนี้นะแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือนนะครับเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับในการใช้เงินมีเงินอุ่นใจพร้อมใช้ในยามฉุกเฉินได้ทุกเวลาบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่ายนะครับจุดเด่นนะครับฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับเริ่มต้นฝากเพียง หนึ่งหมื่น บาทรับดอกเบี้ยนะครับเป็นรายวันจากยอดเงินฝากถอนเท่าใดก็ได้นะครับเก็บเงินไว้ใช้จ่ายได้เลยง่ายๆนะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับเมื่อฝากครบ สี่ เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้ในตอนเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับแล้วก็สามารถใช้สมุดฝากเงินประเภทเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือนนะครับเล่มถัดไปได้เลยนะเมื่อมีแคมเปญนะครับหมุนเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งก็สามารถใช้ตัวเงินฝากเดิมเนี่ยแหละนะครับไอ้บัญชีเดิมเนี่ยไปฝากเพิ่มได้นะครับในแคมเปญ สี่ เดือนเนาะอัตราดอกเบี้ยจะคิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดหก ต่อปีระยะเวลาการฝากวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบสิบสี่เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุดนะไม่ได้รับอัตรา ตัวเทียบเท่า หนึ่งจุดหก แล้วนะภาษีณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลนะหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรอัตโนมัตินะครับการลงรับดอกเบี้ยการโอนดอกเบี้ยและเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้ นะครับ คุณสมบัติบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทเอกสารการเปิดบัญชีเพียงใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำหรับบุคคลธรรมดานะก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยส่วนนิติบุคคลนะครับสามารถใช้เอกสารนะครับ นิติบุคคลการจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมา จดได้เหมือนกันนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับกับแคมเปญเงินฝากดอกเบี้ยสูงพุ่งทะยานรับดอกเบี้ยแบบจัดเต็มนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับเราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับใช้นะเงินฝากคูณ อัตราดอกเบี้ยนะครับ และก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันวงเล็บปิดนะครับ ถามว่าทำไม ถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับ เราฝาก หก เดือน เราฝาก เก้า เดือนบ้างนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า เก้า เดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับ เราจะได้ใส่ไปจะ ได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ สองแสน บาทคูณอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณวงเล็บ สามร้อยหกสิบห้า หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เท่ากับ สองร้อย บาทนะครับ ได้รับดอกเบี้ย สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับ เพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง สี่ ปีจะมี ยี่สิบเก้า วันนั่นเองนะครับ ทำให้บางปีมี สามร้อยหกสิบหก วัน ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบห้า วันเสมอไปนะครับ เพราะนั้นต้องดูให้ดี มันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับ เดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิด คำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วย ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ฝากเงิน สี่ เดือนนะครับ สี่ เดือนเงินต้น หนึ่งแสน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนวันที่ฝากคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะได้ดอกเบี้ย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สิบสอง สตางค์นั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายนะครับ ก็จะได้รับเลยนะ เงินต้น หนึ่งแสน บวกดอกเบี้ย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สิบสอง สตางค์ เป็น หนึ่งแสนสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สิบสอง สตางค์นั่นเองนะครับ ถ้านิติบุคคลต้องหักภาษีณที่จ่ายนะครับ เดี๋ยวไปดู อ่า แล้วก็ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆนะครับมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สอง ห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบนโมบายแบงกิ้งให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ